เคยลองนึกภาพกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าเราเอาเครื่องมือที่คุ้นเคยกันดีอย่าง Google Earth มารวมร่างเข้ากับ เอ ไอ สร้างภาพสุดล้ำเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าการจับคู่ครั้งนี้กำลังจะปลดล็อกขั้นตอนการทำงานแบบใหม่ ๆ ที่แบบว้าวมากสำหรับคนทำงานสร้างสรรค์เลยละครับ ใช่เลยครับคำถามก็คือ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อเราเอาข้อมูลแผนที่โลกแบบละเอียดละเอียดทั้งใบมาเจอกับปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างภาพได้ตามสั่ง คือนี่มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ ของการค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนวิธีทำงานของเหล่าสถาปนิก นักออกแบบ หรือแม้แต่นักวางผังเมืองไปเลย แบบพลิกโฉมกันเลยทีเดียว โอเค ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาทำความรู้จักกับผู้เล่น สอง ตัวหลักของเรากันก่อนดีกว่า ฝั่งหนึ่งเรามี Google Earth ครับ ก็คือคลังข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมกับภาพ Street View ขนาดยักษ์ ที่เก็บข้อมูลไว้แทบจะทุกตารางนิ้วของโลกเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Generative เอ ไอ ซึ่งเจ้านี่เนี่ยมันฉลาดพอที่จะอ่านภาพที่เราส่งให้ แล้วก็ฟังคำสั่งที่เป็นตัวหนังสือของเรา เพื่อสร้างภาพใหม่เอี่ยมขึ้นมาได้เลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่part แรกเลยดีกว่า วาดโลกใหม่ในไม่กี่วินาที จากภาพสู่แผนที่ เราจะบอกว่าขั้นตอนมันง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ มีแค่ สาม step ง่ายๆ แค่นั้นเอง หนึ่ง คือแคปหน้าจอตำแหน่งที่เราต้องการจาก Google Earth มาก่อน สอง ก็เอาภาพนั้นไปอัปโหลดใส่ เอ ไอ แล้วก็พิมพ์คำสั่งง่ายๆเข้าไป สาม. จบเลยครับ รอรับแผนที่สไตล์เวกเตอร์สวยๆ clean clean ที่เอาไปแก้ต่อได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างจากพื้นที่ในเมืองดีทรอยต์กัน นี่แหละครับตัวอย่าง prompt หรือคำสั่งที่เราใช้ ดูสิครับมันง่ายมากๆเลยนะ แค่บอกไปตรงๆว่า สร้างภาพวาดสไตล์เวกเตอร์ขาวดำจากตำแหน่งนี้ ไม่ต้องใส่ตัวหนังสือหรือป้ายอะไรทั้งนั้น เห็นไหมครับว่าการคุยกับ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย และนี่คือภาพ before ของเราครับ ภาพแคปหน้าจอธรรมดาธรรมดาจาก Google Earth ที่เมืองดีทรอยต์จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ ทั้งตึก ถนน ต้นไม้ คือถ้าจะให้คนมานั่ง draft ภาพนี้ให้เป็นแผนที่ที่ใช้งานได้เนี่ย โอ้โห ใช้เวลานานมากแน่นอน แล้วดูนี่ครับผลลัพธ์ นี่คือภาพ after ครับผม เอ ไอ มันเปลี่ยนภาพดาวเทียมที่ยุ่งเหยิงเมื่อกี้ให้กลายเป็นแผนที่ลายเส้นที่แบบ clean มากๆ สุดยอดจริง ๆ แล้วภาพนี้เนี่ยพร้อมเอาไปใช้ในงานออกแบบต่อได้ทันทีเลยนะครับ นี่มันคือการปฏิวัติขั้นตอนการวิเคราะห์พื้นที่เลยนะ จากที่เคยต้องใช้เวลากันเป็นวันๆ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คลิกเอง โอเคครับ จากแผนที่ สอง มิติเรียบๆ เราไปต่อกันที่part สอง เลย จากแผนที่แบนๆ สู่ถนนที่มีชีวิต การสร้างโมเดล สาม มิติ ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือ เอ ไอ มันฉลาดพอที่จะปรับวิธีการทำงานของตัวเองได้ ตามข้อมูลที่ Google Earth มีอยู่ อย่างถ้าพื้นที่ไหนมีโมเดล สาม มิติอยู่แล้วเนี่ย สบายเลยครับ เอ ไอ ก็จะดึงข้อมูลจากตรงนั้นมาใช้ได้เลย แต่ถ้าพื้นที่นั้นมีแต่ภาพแบนๆล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ มันก็จะเปลี่ยนไปใช้วิธีเอาภาพจาก Street View หลาย ๆ รูป มาปะติดปะต่อกันเพื่อสร้างภาพด้านหรือ Elevation ขึ้นมาใหม่เองเลย เรามาดูเคสหน้ากันก่อนที่อิตาลี ที่นี่เนี่ยโชคดีหน่อยเพราะเขามีโมเดลอาคาร สาม มิติใน Google Earth อยู่แล้วทำให้เราใช้ภาพแคปหน้าจอแค่ภาพเดียว ภาพเดียวจริง ๆ ก็ให้ เอ ไอ เริ่มงานได้เลย แล้วนี่คือผลลัพธ์ที่มันทำเสร็จในไม่กี่วินาทีครับ สุดยอดมาก คือ เอ ไอ มันไม่ได้แค่แยกตึกแต่ละหลังให้นะ แต่มันยังลงสีให้ด้วย แถมยังใส่ป้ายชื่อถนนกับชื่อตึกบางอันมาให้แบบเป๊ะๆเลย คราวนี้มาดูเคสที่ยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง เราไปกันที่มุมไบประเทศอินเดียครับ ใน Google Earth เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะแบนแต๊ดๆเลย ไม่มีโมเดล สาม มิติอะไรทั้งนั้น ซึ่งแปลว่า เอ ไอ ต้องการข้อมูลมากกว่าเดิม เพื่อจะสร้างภาพด้านขึ้นมาได้ แต่ดูผลลัพธ์ที่ได้สิครับ คือมันน่าทึ่งมาก เอ ไอ สามารถเอาภาพจาก Street View หลาย ๆ ภาพมาประกอบร่างกัน จนเป็นภาพด้านที่รายละเอียดครบถ้วนได้ ที่สำคัญคือมันยังฉลาดพอที่จะเก็บเอา context หรือบริบทของท้องถิ่นมาด้วย สังเกตดี ๆ จะเห็นว่ามีทั้งรถตุ๊ก ๆ มีป้ายโฆษณาข้างทาง คือทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติมากจริง ๆ และแล้วเราก็มาถึง part ที่ สาม ครับ ซึ่งผมว่ามันคือส่วนที่ว้าวที่สุดแล้วล่ะครับ ออกแบบเหนือจินตนาการ สร้างและแก้ไขโลก ลองนึกถึงสถานการณ์แบบนี้นะครับ สมมุติเราอยากได้ภาพมุมสูงของประภาคารที่อยู่ไกลมากๆ แล้วภาพถ่ายดาวเทียมก็ดันไม่ชัดอีก ปกติคือจบเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ เราแค่โยนภาพถ่ายอ้างอิงให้มันไปแค่ไม่กี่รูป เอ ไอ ก็สามารถจินตนาการแล้วสร้างภาพมุมสูงภาพใหม่ขึ้นมาให้เราได้ทั้งภาพเลย แล้วเป็นภาพที่เอาไปใช้งานได้จริงด้วยนะ แล้วก็นี่เลยครับไฮไลท์ที่ต้องร้องว้าวกันดัง ๆ เราจะลองเอาแบบตึกใหม่เอี่ยมไปวางแปะลงในที่ดินว่างๆที่มุมไบกันดู วิธีการก็คือแค่ทำเครื่องหมายตำแหน่งที่เราต้องการบนรูปถ่ายแค่นั้นเลย และนี่คือภาพ final ครับ ดูสิครับ มันเนียนมากเหมือนจริงสุดๆ คือ เอ ไอ ไม่ได้แค่เอาตึกมาวางให้เฉยๆนะ แต่มันยังช่วยคิดช่วยออกแบบพื้นที่รอบๆให้ด้วย แล้วก็ยังปรับมุมมองภาพให้เหมือนเรากำลังบินโดรนถ่ายอยู่จริง ๆ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนเป็นธรรมชาติมากที่สุด สไลด์นี้โชว์ให้เห็นภาพชัดเลยครับว่า เทคโนโลยีนี้มันพัฒนาก้าวกระโดดไปเร็วขนาดไหน ลองดูภาพเทียบกันนะ ถ้าเป็น เอ ไอ เวอร์ชันเก่าเนี่ย ผลลัพธ์จะดูปลอมๆ เหมือนเอารูปมาตัดแปะ แต่พอเป็นเวอร์ชันใหม่ปุ๊บ โอ้โห ภาพมันดูเป็นธรรมชาติ มีมิติ มีแสงเงาที่ถูกต้องสมจริงไปหมดเลย ยังไม่หมดนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทรงพลังมากๆ ก็คือการลบครับ อย่างในตัวอย่างนี้ตึก Burj Khalifa ถูกลบหายวับไปจากภาพมุมสูงของดูไบได้แบบเนียนกริบ ในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเองนะ คือถ้าต้องมานั่งทำเองด้วยมือเนี่ย เป็นงานช้างที่ใช้เวลามหาศาลแน่นอน แล้วก็มาถึง part สุดท้ายกันแล้วครับ คู่หูสร้างสรรค์คนใหม่ ทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง ลองดูอีกหนึ่งเคสที่เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ คือเราสามารถสั่งให้ เอ ไอ ทำอินโฟกราฟิกแบบนี้ได้เลยนะ แค่แคปหน้าจอมหาวิหารโนเทอร์ดัมไปให้มัน แล้วก็สั่งง่ายๆแป๊บเดียวครับ เอ ไอ ก็จะสร้างภาพพร้อมกับใส่คำอธิบายและข้อมูลที่ถูกต้องมาให้เสร็จสรรพ มันเหมือนเรามีผู้ช่วยวิจัยส่วนตัวที่ทำงานเร็วมากติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลย ประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือ เอ ไอ ไม่ได้กำลังจะมาแทนที่นักออกแบบนะครับ แต่มันกำลังจะเข้ามาเป็นคู่หูหรือ partner ที่ทรงพลังมากๆ มันจะช่วยจัดการงานน่าเบื่อ งานซ้ำๆซากๆ ให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติ ช่วยประหยัดเวลาทำงานไปได้แบบมหาศาล และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันจะปลดปล่อยให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ ในระดับที่สูงขึ้นไปอีก และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เทคโนโลยีนี้ฝากไว้ให้พวกเราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการงานหนักๆ งานน่าเบื่อให้เราหมดแล้ว ขีดจำกัดใหม่ของความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนกันแน่